สวัสดีครับผมก็กลับมากันแล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยเนี่ยก็ต้องขอโทษเพื่อนๆน้องๆทุกคนเลยนะครับที่รอคอยดูช่องของผมกันแล้วก็หายไปดื้อๆแบบนี้นะครับที่ผมหายไปเป็นเดือนเนี่ยเพราะว่าผมเนี่ยก็มีเบบีคนหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีเรื่องของการย้ายบ้านอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับเลยไม่มีเวลาจะมาทำคลิปสนุกๆให้ได้ชมกันนะครับแล้วผมเนี่ยก็มาหายๆค่อนข้างที่จะบ่อยมากนะครับผมจนทำให้ผมเนี่ยรู้สึกแย่กับตัวเองที่ไม่มีเวลามาทำคลิปให้นะครับจนรู้สึกว่าแบบ อยากเลิกทำ เพราะว่าหายบ่อยจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับผมก็ได้กลับมาแล้วแล้วก็จะทำคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ชมกันเหมือนเคยนะครับทั้งเรื่องราวของ SCP และเรื่องราวของมันสยองด้วยเช่นกันนะครับผมที่ผมอยากกลับมาทำเนี่ยต้องบอกเลยว่าขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น FC ที่เจอในชีวิตจริงนะครับผมรวมถึง FC ที่มีคอมเมนต์ต่างๆเข้ามาว่าแบบเอ้ยอยากให้พี่กลับมาทำอะไรเงี้ยมันเลยทำให้ผมมีกำลังใจแล้วก็อยากกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมโอเคครับผมก็หลังจากนี้จะพยายามตั้งใจทำคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะครับประมาณ3วันอาจจะลงคลิปครั้งหนึ่งไม่เกิน5วันจะพยายามไม่ให้เกิน5วันครับส่วนใครจะว่าผมอะไรยังไงก็ ช่างมันนะครับผม <laughs> ผมจะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้เพื่อนๆน้องๆได้ฟังกันอย่างบันเทิงแบบเช่นเคยนะครับแต่ก่อนจะจบคลิปเนี่ยอยากจะบอกว่า ผมเล่าเรื่องหลอนนะครับไม่ได้มาสาปใคร